วัคซีนควรฉีดไหม ผมตอบได้เลยว่าไม่ต้องลังเลใจ นะครับ การฉีดวัคซีนก็เป็นการป้องกันโรคได้ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าควรไหม ผมตอบได้เลยว่าทุกคนควรจะได้รับวัคซีน
ช่องใหม่ Panna Raksa ของเรามีข่าวดีมาบอก หากเรามียอด Subscribe ครบ หนึ่งพัน Subscribe เราจะแจกรางวัลมูลค่า หนึ่งแสน บาท กติกาง่ายๆเพียงแค่กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้นะคะ อย่าพลาดมาเป็นผู้โชคดีกับเรานะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ยง
สวัสดีครับ
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ หนูชื่อภลิตาปิยะสรันเวชนะคะ วันนี้เนี่ยได้ดีใจมากๆ เป็นเสมือนตัวแทนคนไทยทั้งประเทศได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์ อาจารย์ยงในวันนี้นะคะ ก็อยากอย่างแรกเลยอยากจะกราบขอบพระคุณขออาจารย์ก่อนนะคะ ในเรื่องของการทำงานทั้งคณะแพทย์แล้วก็ที่ได้ทำงานกันอย่างหนักในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการต่อสู้กับวิกฤตเนี่ย เชื่อว่าอาจารย์ยงได้อุทิศตัวในการทำงานต่อสู้กับโรคระบาดในครั้งนี้อย่างมากเลยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณอาจารย์ด้วยหัวใจจริงๆค่ะ
ครับนะ พวกเราก็พร้อมนะครับที่จะช่วยกันนะครับต่อสู้กับวิกฤต โรคร้ายครั้งนี้นะครับ เพื่อที่จะให้มันหมดไปให้ได้นะครับ
ค่ะ อย่างที่ประชาชนหลายๆคนนะคะ กังวลมากๆเลยในเรื่องของวัคซีน ทีนี้อาจารย์อยากจะมีอะไรแนะนำประชาชนให้พวกเขารู้สึกอุ่นใจขึ้นมาบ้างไหมคะ
ครับนะที่จริงต้องบอกก่อนว่า วัคซีนนะครับก็คือสิ่งที่ใช้ในการป้องกันโรค โรคทุกโรคที่ป้องกันได้ก็ควรจะต้องการต้องได้รับการป้องกันนะครับนะฮะ ถ้าเราป้องกันการป้องกันเนี่ยนอกจากจะมีการ ดูแลสุขภาพให้แข็งแรง นะฮะ การใส่หน้ากากอนามัย การล้างมือ แล้วก็การกำหนดระยะห่างกันแบบนี้
อืม ค่ะ
นะครับเพื่อเป็นการป้องกันโรคทางเดินหายใจ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับแน่นอนนะครับทุกคนก็อยากที่จะกลับไปสู่ภาวะปกติ
อืม ค่ะ
การกลับเข้าสู่ภาวะปกติเนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นได้ นะครับมันก็มีอยู่สองวิธี วิธีที่หนึ่งคือไม่ทำอะไรเลย ปล่อยให้ทุกคนติดโรคให้หมด
อืม
นะครับแล้วทุกคนที่เป็นโรคกันเยอะแยะแบบนั้นเนี่ยก็จะสร้างภูมิขึ้นมานะครับแต่แน่นอนเรารับไม่ได้ที่จะต้องมีการสูญเสีย
ค่ะ
นะฮะเพราะถ้าเราปล่อยแบบนั้นเนี่ยนะครับเราจะสูญเสียนะครับถ้าสมมุติว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประชากร ก็ประมาณ เจ็ดแสน คน
โอ้
ของประเทศไทย
สูงมากๆ
ซึ่งเป็นไปไม่ได้เราฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับเราก็ต้องการให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ นะครับงั้นถ้ามีภูมิคุ้มกันหมู่ก็เหมือนกับว่าโรคนี้มันได้ระบาดจนเกือบทุกคนเนี่ยติดนะครับแล้วก็มีภูมิคุ้มกันขึ้นมา ภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันจะป้องกันตัวเรา นะให้เราเนี่ยเป็นโรคลดความรุนแรงลง หรือเป็นโรคก็น้อยลงไม่เสียชีวิต
อืม
แล้วมันยังลดการแพร่กระจายไปสู่ผู้อื่นได้ เมื่อลดการแพร่กระจายไปสู่ผู้อื่นได้เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนเป็นการป้องกันเรา และป้องกันเขา ป้องกันคนที่เรารัก ป้องกันคนรอบๆข้าง
ค่ะ
แล้วถ้าเขาฉีดวัคซีนด้วยเขาก็ป้องกันตัวเขาเขาก็ป้องกันเรา และถ้าฉีดวัคซีนไปมากๆนะครับมันก็เหมือนกับว่าทำให้ทุกคนป้องกันหมด
อืม
โรคนี้ก็ค่อยเบาบางลงเบาบางลงไปเรื่อยๆนะแล้วในที่สุดเนี่ยนะครับมันก็จะสงบลง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะถึงแม้ว่ามันจะสงบลงเนี่ยนะครับโรคนี้ในอนาคตเนี่ยตัวไวรัสเนี่ยคงไม่หายไปไหน
ไม่หายไป
ครับตัวไวรัสเนี่ยก็คงยังอยู่กับเรานะครับแล้วเรารู้ว่าโรคนี้เนี่ย มันเป็นโรคสำหรับผู้ใหญ่จริงๆโดยเฉพาะผู้สูงอายุจะรุนแรง
ค่ะ
ถ้าเป็นในวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่ตอนต้นความรุนแรงของโรคก็จะเริ่มน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วถ้าเป็นในเด็กเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าความรุนแรงน้อยมากๆนะครับเราจะไม่ค่อยได้เห็นหรอกว่าเด็กเสียชีวิต
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าในอนาคตเนี่ยทุกคนมีภูมิต้านทานหมดโรคนี้นะครับก็ต่อไปก็จะเป็นโรคของเด็กที่มีอาการน้อยและเด็กคนนั้นเมื่อโตขึ้นเขาก็จะมีภูมิต้านทานเพราะเขาเคยติดเชื้อมาแล้วครับ
อืม ค่ะ อืม ก็จะเป็นสืบเป็นช่วงๆไปเป็นทอดๆไป
ครับ
ทีนี้เรารู้แล้วล่ะค่ะว่าวัคซีนเนี่ยมีความสำคัญในเรื่องของการป้องกันเชื้อโรค ทีนี้ว่าในเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยค่ะ อย่างที่คนไทยกังวลกัน ความล่าช้าในการฉีด หรือแม้แต่ เอ่อ วัคซีนทางเลือกแบบนี้ค่ะ อาจารย์ยงพอจะมีอะไรที่ เอ่อ สามารถแนะนำได้ไหมว่า เอ่อ การฉีดวัคซีนในช่วงนี้ค่ะ สถานการณ์มันเป็นอย่างไรแล้ว
ครับนะ ผมอยากจะตอบอย่างนี้เลยว่า ส่วนใหญ่นี่นะครับที่เขาถามกัน
ค่ะ
ก็จะบอกว่า วัคซีนควรฉีดไหม ผมตอบได้เลยว่าไม่ต้องลังเลใจ นะครับการฉีดวัคซีนก็เป็นการป้องกันโรคเรา นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าควรไหมผมตอบได้เลยว่าทุกคนควรจะได้รับวัคซีน
อืม
นะครับกลุ่มคนที่เราบอกว่าไม่ควรได้รับวัคไม่ไม่ควรจะไปฉีดวัคซีนณวันนี้เนี่ยนะครับ มันมีไม่กี่กลุ่มหรอก เช่นขณะนี้เรากำลังเจ็บป่วยหนักนะครับยังอยู่ในภาวะวิกฤตอยู่พวกนี้แน่นอนเราคงไม่ให้
ค่ะ
นะครับ เราบอกว่าเรา มีอาการแพ้รู้ว่าแพ้แน่นอนในสารหรือส่วนประกอบของวัคซีนนั้น
ค่ะ
นะอันนี้เราก็ไม่ให้ นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปแล้วเนี่ยคนก็มักจะถามบอกว่าแพ้ไข่ฉีดได้ไหม ผมก็บอกว่าในวัคซีนไม่ได้ทำมาจากไข่ชนิดหนึ่งทำไมจะฉีดไม่ได้
อืม ค่ะ อืม
แพ้เพนิซิลลินฉีดได้ไหม ได้แพ้อากาศฉีดได้ไหมเพราะวัคซีนไม่ได้ทำมาจากอากาศ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้สบายใจได้นะครับถึงแม้ว่าจะแพ้อาหารแพ้นู่นแพ้นี่ก็ฉีดได้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ยกเว้นอย่างเดียวก็คือว่าถ้าแพ้ ส่วนประกอบที่อยู่ในวัคซีน
อืม
นะครับอันนี้แน่นอนเราเราจะไม่ฉีดให้ นะครับทีนี้เมื่อถามบอกว่าควรฉีดไหมเราก็บอกว่าควรแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คำถามที่พูดไว้เมื่อกี้ก็คือว่า ถ้าควรแล้วจะฉีดเมื่อไหร่ดีล่ะ
อืม
นะครับ
แล้วความวัคซีนเข้ามาเนี่ยเพียงพอต่อคนไทย
ครับนะครับ
เมื่อไหร่
เราบอกว่า ถ้า ครูเอ่อฉีดเมื่อไหร่ผมบอกว่าฉีดให้เร็วที่สุด
อืม
นะฮะแต่ขณะนี้นี่นะครับบางทีเราอยากฉีดมันไม่มีวัคซีนจะฉีด
ค่ะ
นะครับแต่เมื่อมีวัคซีนถึงเอ่อ เรามีเหลือเฟือแล้วมีอะไรแล้วเนี่ย ไม่มีเวลาที่มารีรอเลยควร ฉีดให้เร็วที่สุด
อืม
ในเดือนนี้เองเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะมีวัคซีนเข้ามาเป็นจำนวนมากพอสมควร นะฮะอย่างแอสตราเซเนกาเนี่ยจะเข้ามาถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านโดส
อืม
ซีโนแวคจะเข้ามาอีก สองจุดห้า ล้านโดส แล้วพอไปในเดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับ แอสตราเซเนกาก็จะเป็นแหล่งผลิตใหญ่ของประเทศไทยเนี่ยก็จะเข้ามาเป็นก้อนใหญ่ หลังเดือนมิถุนา เพราะฉะนั้นพอถึงเวลานั้นเนี่ยคำว่าวัคซีนไม่พอเนี่ยมันคงจะไม่ใช่แล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็บอกว่าควรจะรีบไปฉีด
ค่ะ
นะครับนะฮะผมบอกได้เลยว่าไม่รีรอ
อืม
นะครับนะฮะ ฮะ
แล้วในการเลือกวัคซีนนะคะอย่างหลายคนก็มีความกังวลว่าวัคซีนจากทางฝั่งยุโรปจากทางฝั่งอเมริกาหรือทางฝั่งประเทศจีนเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรคะอาจารย์
ครับนะฮะคือวัคซีนทั้งหมดนี่นะครับใช้ในการป้องกันโรค ถ้าถามผมบอกวัคซีนดีที่สุดคือวัคซีนอะไร
ค่ะ
เราตอบได้ง่ายมากเลย คือวัคซีนที่เข้าสู่ตัวเราได้เร็วที่สุด
อืม
นะครับเราเราไม่เคยไปคำนึงถึงยี่ห้ออะไรเลย ไวรัส ที่ก่อโรคโควิด สิบเก้า มันไม่เคยรู้เลยว่าเราฉีดวัคซีนอะไรมา
ค่ะ
ผมไม่เชื่อว่าไวรัสมันรู้ว่าคนที่ฉีดวัคซีนยี่ห้อแพงนะยี่ห้อถูกนะนะครับไวรัสไม่รู้หรอกครับนะฮะว่าฉีดวัคซีนยี่ห้ออะไรมานะฮะ
ค่ะ อืม
ขอให้ฉีดแล้วมีภูมิต้านทานเกิดขึ้น และภูมิต้านทานตัวนั้นเนี่ยนะครับจะไปปกป้องไวรัสเอง เพราะฉะนั้นในก่อนที่จะออกมาเป็นวัคซีนยี่ห้ออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะฮะได้มีการศึกษาแล้วนะครับว่าสามารถกระตุ้นภูมิต้านทานได้ แล้วได้มีการศึกษาประสิทธิภาพแล้วว่าสามารถป้องกันโรคได้ การที่จะเอาตัวเลขของอันนี้บริษัทนี้มาเปรียบเทียบกับบริษัทนี้บริษัทนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันมีตัวแปรมากมาย นะครับถ้าเราบอกว่าบริษัทวัคซีนนั้น ไปทำการศึกษาประสิทธิภาพในขณะที่ความชุกของโรคต่ำกับบริษัทหนึ่งไปทำการศึกษาในบริษัทที่มีความชุกของโรคสูง
ค่ะ
บริษัทที่ไปศึกษาในความชุกของโรคสูง ก็จะได้ประสิทธิภาพที่ต่ำกว่า
อื
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้เลยว่าประชากรที่เอามาศึกษาก็เหมือนกันก็มีส่วนเกี่ยวข้อง
ม ค่ะ
ถ้าเอาประชากรที่ศึกษานี่นะครับที่มีความเสี่ยงสูงๆมากๆนะครับ ประสิทธิภาพของโรคจะต่ำ นะเพราะว่าโอกาสที่จะเกิดโรคเนี่ยมันเยอะโอกาสที่จะเกิดโรคอาการน้อยก็เยอะ
อืม ค่ะ
การนับความรุนแรงของโรคเข้ามาก็มีส่วนเกี่ยวข้อง
อืม
นะเพราะฉะนั้นการศึกษาวัคซีนในอเมริกา ขณะที่มี ความชุกของโรคต่ำอย่างเช่นของไฟเซอร์
ค่ะ
จะมาเปรียบเทียบประสิทธิภาพกับวัคซีนของจอห์นสัน ที่ศึกษาที่หลังที่มีความชุกของโรคสูงเปรียบเทียบกันไม่ได้ครับ
อืม
นะเราจะบอกว่าวัคซีนของ
ตัวไหนดีกว่ากัน
เอ่อ ตัวแรกที่ทำการศึกษาก่อน
ค่ะ
ประสิทธิภาพก็ต้องสูงกว่าตัวหลังที่ทำการศึกษาที่หลังอย่างจอห์นสัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ชัดเลยว่าเราไม่สามารถเอามาเปรียบเทียบกันได้
ค่ะ ใช่
ในทำนองเดียวกันวัคซีนตะวันออกวัคซีนตะวันตกอย่างที่ผมบอกแล้วว่าไวรัสมันไม่เคยรู้หรอก นะว่าวัคซีนนี้มาจากประเทศอะไร
ค่ะ
นะขอให้มันสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวแล้วนี่นะครับฮะวัคซีนที่ดีที่สุดก็คือวัคซีนที่ฉีดได้เร็วที่สุด นะถ้าเรารอต่อไป อีกสมมุติว่าสามเดือนจะรอวัคซีนตัวนี้อีกสามเดือนเข้ามา เราลองมานั่งนึกดูสิว่าประเทศไทยต้องมีโรคโควิด สิบเก้า วันละ สองพัน คน ต่อไปเนี้ยคงจะมีวันละ สองพัน คนสมมุติ นะแล้วต้องเสียชีวิตวันละยี่สิบคน
อืม
นะถ้าหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนเราจะสูญเสียชีวิตไปอีกเท่าไหร่ นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวแล้วคิดว่าทำอย่างไรก็ได้ที่จะสามารถบริหารวัคซีนเข้าสู่ประชาชนเนี่ยให้ได้เร็วที่สุด
เร็วที่สุด
ครับ
ค่ะแล้วในการฉีดวัคซีนนะคะอาจารย์เอ่ออยากจะสอบถามเรียนถามแบบนี้ว่าหลายคนกังวลว่าเข้าใจแบบผิดๆอย่างนี้ดีกว่าว่าสมมติว่าฉีดวัคซีนตัวนี้สามารถป้องกันเชื้อโควิดในสายพันธุ์นี้แต่ถ้าเกิดไปติดอีกสายพันธุ์หนึ่งจะต้องไปฉีดวัคซีนอีกแบบหนึ่งเพื่อที่จะป้องกันสายพันธุ์ที่แตกต่างกันไปไหมคะ
ครับ ในการศึกษาแต่ละที่เนี่ยนะครับจริงๆสายพันธุ์ของไวรัสเนี่ยก็แตกต่างกัน ขณะนี้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาพยายามที่จะรู้ ว่าการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมหรือที่เรียกว่ากลายพันธุ์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้ากลายพันธุ์ในตำแหน่งไหน มันจะทำให้ประสิทธิภาพของวัคซีนเนี่ยลดลงแต่ไม่ใช่ว่ากันไม่ได้ส่วนใหญ่เนี่ยลดลง
อืม
นะครับอย่างเช่นว่า เรารู้ว่าสายพันธุ์แอฟริกาใต้
ค่ะ
สายพันธุ์บราซิลนะครับจะทำให้ประสิทธิภาพของวัคซีนเนี่ยลดลง นะครับแต่ถ้าเราฉีดยังไงก็ตามแต่มีภูมิขึ้นมันก็ยังกันได้แต่อาจจะลดลง นะ
อืม
ก็ จุดมุ่งหมายจริงๆในการให้วัคซีนเนี่ยเราต้องการป้องกันการเสียชีวิต การที่จะต้องนอนโรงพยาบาล นะครับถ้าเราป้องกันสองจุดนี้ได้นะครับถึงแม้จะเป็นโควิดแล้วไม่เสียชีวิตไม่ต้องเข้า ไอ ซี ยู นะครับผมก็คิดว่ามันก็น่าจะ ดีใจแล้วนะครับนะฮะ
<laughs> ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการกลายพันธุ์หรือการอะไรต่างๆเนี่ยมีผลแน่นอนในอนาคต ในอนาคตนะครับเราคงไม่รอหรอกว่าให้เขาพัฒนาสายพันธุ์กลายพันธุ์ก่อนแล้วก็เอามาฉีด วันนี้ฉีดไปเลย แล้วถ้าในอนาคตไวรัสมันเกิดการกลายพันธุ์ แล้วจะมาดื้อต่อวัคซีน นะครับอย่างเราจะเห็นว่าไข้หวัดใหญ่
ค่ะสายพันธุ์
ทุกปีมันก็มีการเปลี่ยนแปลง
A B
นะครับ ทำนองเดียวกันโควิด สิบเก้า ปีหน้าไม่มีใครพยากรณ์ได้ ปีนี้ให้ฉีดไปก่อน นะครับและถ้าปีหน้าเกิดการมีการเปลี่ยนแปลงเป็นสายพันธุ์ใหม่ เราค่อยประกระตุ้นปีหน้าก็ไม่สายครับ
ค่ะ โอเค
ถ้าคุณถูกใจคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และถ้าอยากให้เราทำอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์บอกข้างใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าแอสตราเซเนกาเรายอมรับเลยว่าถ้าฉีดในผู้สูงอายุ อาการข้างเคียงจะน้อยกว่า ฉีดในคนที่มีอายุน้อย นะครับ
อืม
แล้วคนที่มีอายุน้อยเนี่ยเราก็พบอีกว่าผู้หญิงจะมีอาการข้างเคียงมากกว่าผู้ชาย นะครับไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรก็แต่สิ่งหนึ่งที่เรามักจะบอกเสมอเลยใครก็ตาม
อืม
ที่มีอาการข้างเคียงมากๆคนนั้นภูมิจะสูง